สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยว่ะวันนี้ครับมาแพ็คเหมือนเดิมเลยฮะ 5,000 เพชรนะวันนี้ก็ครบทั้งเสียดีเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะพอมีลุ้นกันบ้างไหมสำหรับ 93 ขึ้นไปนะผมขอแบบ 93 ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าโอเคมากๆแต่ก็นั่นแหละอย่างที่เคยทำมาเนี่ยโอ้โหออกยากนะโอเคมาครับ ID แรกกดไป ผมขอเริ่มที่2แสงเหมือนเดิมมาครับ ขอเหอะ มาสักครั้งหนึ่งมา1แสงแล้วท่านผู้ชมมีใครได้แบบ 94 ขึ้นไปเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะว่าได้ตัวอะไรกันบ้างมาที่แสงที่ 2 จัดไป จังหวะนี้ TY ครับมาอังกฤษครับ CB ว่ะ แมนซิสโตนเหรอ หมาย 91 93 ไม่มา แต่ก็ยังดีนะประมาณ4 ล้าน เอาไปแลกได้ถ้าสมมติว่าแลกเปลี่ยน 93 94 นะได้ใช้แน่นอนโอเคครับไปดู ID ต่อไปมาต่อกันที่ ID ที่ 2 ครับมาลุยกันต่อเลยครับ 5,000 เพชรนะเพชรแดงใครที่สนใจก็ลองกดกันได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมดวงแต่ละคน 97 มาก็คือคุ้มเลยไปครับ มาจังหวะนี้ ขอแสงเดียวพอขี้เกียจรอเหมือนเดิมไปครับ จัดมา โอ้โหไม่วาร์ปว่ะ โอ้โหได้กุนเด้มาครับแต่ก็ขายง่ายนะร้านเดียวจบโอ้สั้น <laughs> สั้นเกินโอเคครับไป ID ที่ 3 ครับมาครับ ID ที่ 3 ครับกดเลย รอบนี้ขอ2แสงเหมือนเดิมนะแสงเดียวมาไม่วาร์ปว่ะกดไป เอ้ยเร็วไป นะ ID ที่ 2 เร็วเกินโอเคแสงแรกครับ มาจังหวะนี้ขอแหลมๆขอวาร์ปก่อน ขอฉากวาร์ปสวยๆก่อนนะเพ่ไป จังหวะนี้ ไม่วาร์ปว่ะ โอ้โหได้เป็นTY นะถ้าไม่วาร์ปนี่ก็คือง่ายๆเลยโอเคครับไปดูกับ ID หลักต่อเอาละครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้ว ID หลักของเราจะวาร์ปหรือไม่มาดูกันตอนนี้ไม่ต้องลุ้น97แต่93ไม่ต้องลุ้นแล้วนะลุ้นให้มันวาร์ปก่อนตอนนี้มาครับสุดท้ายขอ3แสงแล้วกันส่งท้ายไป มา3แสงต้องมา โอ้ยเหนื่อยจริงๆนะครับบอกได้เลยว่า สู้ๆนะ สายงบน้อยเนี่ยต้องสู้ๆจริงๆดวงล้วนๆมาจังหวะนี้ท่านผู้ชม แสงสุดท้าย อยู่ไปอุโมงค์ไปจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โฮ ดูดิ อิหยังครับเนี่ยมา 87 ก็ 87 เลย โอ้โฮ สุดท้ายก็จบกันไปแบบ ไม่มีอะไรเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าผมแนะนำนะ ใครที่มีเพชรแบบเกือบหมื่นแล้วเนี่ยก็เก็บต่อดีกว่า อย่างน้อยเนี่ยไปลุ้นแบบเนี่ยเลย 25,000 อันนี้หรือไม่ก็ 25,000 อันนี้ แต่อันนี้มันเป็นแบบ แลกเปลี่ยนไม่ได้ขายไม่ได้นะ ถ้าใครจะหาตัวมาใช้เนี่ยก็แนะนำอันนี้เลย เพราะว่าจะมีโอกาสได้พวกลูซิโอเขาอะไรง่ายๆนะครับ ได้ง่ายแน่นอน แต่ถ้าลุ้นตัวที่เอามาขายได้เนี่ยมันจะยากมากนะครับ แต่อย่างน้อยๆถ้าเก็บมา 25,000 เนี่ย 91 ต้องมา แต่ 91 ก็ 4-5 ล้านอ่ะ ถ้าใครแบบ รู้สึกว่าขี้เกียจเก็บเยอะก็ 5,000 แหละ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ ใครได้ตัวไหนกันบ้างเปิดแพ็คนี้นะครับ คอมเมนต์ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย